สวัสดีพี่น้องครับพ่อพ่อโลโก้ Official ครับผม มาแล้วมาแล้ว เวทีเรียบร้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับตอนนี้
ไม่หยังบัดนี้โลโก้
ป้าโตกินขาวอากลากเขาสิได้นางโตจีนปะเนาะ
มันคือเฮ็ดอัน มันคือเฮ็ดปวกไก่น้อยแท้
ป้าพี่น้อง วันนี้งานโต๊ะจีนนะครับ
คือเฮ็ดปวกไก่น้อยแท้ครับ
ช่างเอียงเกาะ
ติดจอครับ
ติดจอป้าทีมจอมือนี่
ทีมจอไม่แมันบ่มื้อนี้
เป็นบ่ครับ นี่ทีมจอ แอล อี ดี นะครับพุ่นนะ
ว่าไง
อยู่สูงๆพระเจ้ากำลังติดจอยเฮาอยู่ต่อโศกรูปเฮาก็สิขึ้นปากกดอยู่ตรงนี้
บ่บ่มีผู้ใดใส่
อ้าวบ่ นึกว่าเป็นรูปเฮาสิขึ้นอยู่ตรงนี้ พี่น้องมื้อนี้งานโต๊ะจีนครับหน้าฮ้านก็มีไว้ให้หม้องเต้นเป็นที่เรียบร้อยผู้ใดมาให้กำลังใจมาเลยกว้างขวางมาลวดจอดจัดฝาบึมเวที
งานเจ้าภาพ กว้างอยู่หม่องเต้นหน้าฮ้านน่ะกว้าง นู่นครับทีมจอยครับทีมจอครับ
ป้าทีมจอเป็นรายบุคคลโอ้ขอฮ้อนแดด นี่ทีมจอไหมพี่น้อง อันนี้ทีมจออะไรครับ
สบายดีครับ
สบายดี โอ้เสื้อมวลพี่น้อง ทีมจอสบายดี นะครับ เพิ่นมา โอ้แดดฮ้อนแดดฮ้อนตายตายตายคอย เวทีจอ แอล อี ดี เครื่องเสียงเต็มระบบพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้ว
กำลังสิแล้วแล้วพี่น้อง
เออ
ว่าแสดงมื้อนี้เล่นแต่หกโมงครึ่ง
พุ่นน่ะ เล่นตั้งหกโมงครึ่งยังไงจะบ่ฮ้อนแดด เล่นตั้งหกโมงครึ่งได้พี่น้อง
ตะเวนลบน้องมื้อนี้เฮาเล่นตะเวน
เมื่อเล่นตะเว้นเพราะว่าเลิกตีสอง
มื้อนี้ถือว่าเป็น
งานฟรีครับ
งานเจ้าภาพอีกงานหนึ่ง
เออ งานฟรีครับวันนี้
งานฟรีไม่มีซื้อบัตร
งานจอก็ฟรีครับวันนี้มาช่วย งานการกุศล
อย่าพูดอย่างนั้น
<laughs> งานฟรี
พูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออฟรีทุกระบบจอก็ฟรีอ่า
โลโก้ก็ไม่เอาค่าตัว
ใช่โอ้ยหามึงเนี่ยบอก <laughs> เอาก็ได้ใกล้เลยสูง
วันนี้ เจ้าว่าละเด้ เป็นรัก
เออน้ำให้มาท่านอาบอยู่ นี่ ไฟเวทีอย่างต่างๆ ไฟก็กำลังติดตั้งทีมไฟก็ต่างหากพี่น้องพามาเบิ่งเทิงเวทีหมอลำเพชรลำเพลิน ปีนี้ ป๊าด ยิ่งใหญ่อลังการป๊าดจอนี่ก็เพิ่มมาอีก พี่ นะครับผม ทีมจอมาจากอุดรธานี บังแดดก่อนพี่น้องป๊าดระบบไฟระบบจอกำลังขึ้นกำลัง ฮ้อนแดดสู้แดดเพิ่นก็สู้แดดคือกัน โอ้ เพิ่นก็สู้แดดเพราะเพิ่น นี่แหละพี่น้อง อาชีพ แต่ละอาชีพแต่ละเดแต่ละคน อย่างน้อทางฝุ่นยิ้มเปยยิ้มเปยพุ่นน่ะ เห็นเนาะพี่น้อง ยิ้มเปยยิ้มเปยฮะนั่นทีมติดอีหยังน้อเคยทายปญเทียหนึ่งโอ้คนนั่งก็ข่อยฮ้อน พุ่นน่ะต่อโศก ใกล้สิร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้อง วันนี้เป็นงานโต๊ะจีนพี่น้องลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดเขาไม่ให้กำลังใจทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับอ่าเหมาเหมาสามวันเลย ร้อย ร้อยเก้าสิบแปด คะแนนเท่านั้นนะครับซื้อจองบัตรจองตั๋วมาโหลดพี่น้องมวนกรุบ สอดแจงสามมือติดอยู่ป่าจีนเขาอยู่นี่เนี่ยสามวันเลยนะครับ มา คอยไปหาสอบถามทีมพูดอีกก่อนโอ้ น่ะ อู้งานบ่อู้งานบ่
พักร้อนครับพักร้อน
โอ้พักฮ้อน พักฮ้อนมันพักฮ้อนพี่น้อง
ไม่ดูไม่ดีนะ
เออเสียงไว้ก่อนมันอันคลิปข่อยสิติดเลียง อันอุปกรณ์พวกเจ้านะ <laughs> อันนี้ทีมหยังครับ
ทีมไฟครับ
โอ้ทีมช่างไฟนี่เพิ่นขึ้นไฟกันฮ้อนเนาะแดดมื้อนี้แดดแห้งแต่ยามมื้อแลงหนาวเด้
ครับผม
อืมยามมื้อแลงหนาว
ผมห้อยเป็นพระเอกได้ป่ะครับ
อะไรครับ
ผมห้อยเป็นพระเอกได้ป่ะ
โอ้ได้แล้วเนาะใส่สุดเพชรเขาแต่งหน้าเขาเบิ่งแน่นี่ มาสมัครเป็นพระเอกออดิชั่นร้องเพลงเป็นบ่
เพลงเดียวครับ
<laughs> บ่ได้เด้เป็นพระเอก พระเอกมันต้องร้องได้หลายเพลงฟ้อนก็ต้องเป็นพร้อม
ไหนลำโชว์ดูลำโชว์ไป
อืม เออ <laughs> รำก็ต้องเป็น
อยู่ในห้องผมลำอย่างนี้นะ
เออ มาสัมภาษณ์เพิ่นสร้างไฟเขาเจ้าติดไฟแล้วเพิ่นนั่งพักเมียเพิ่นหลบแดดอยู่มันร้อน บ่ทันมีไฟดอก ทีม ทีมอ่าทีมไฟก็ต่างหากทีมไฟมาแต่ไสนี่ครับ
อุดรครับที่ไฟประจำเขาตัวนี้
อ๋ออุดร มากับทีมจอเหรอ
เห็นหน้าเราสูมือตัวนี้
คนละทีมแต่ว่าอยู่อยู่เดียวที่เดียวกันบ่จังหวัดเดียวกัน
เจ้าคุณข่อยบ่
โอ้ทีมทีม
เจ้าคุณข่อยว่าพี่
ทีมไฟทีมจอ
ว่าผมข่อยแน่ไอเสือน้ำเงิน เออ
เออนั่นนั่นพวกเจ้าเคยเฮ็ดเป็นหยังกันเจ้าพวกเจ้าคือคุ้นกันเนาะ
บ่แม่นข่อยถามมาเราเคยเห็นหน้าข่อยบ่เพราะว่าเราข่อย้เห็นหน้าเราดูแห้ง
โอ บ่เห็นจำบ่ได้ว่าแต่งหน้าเขาบ่คือเก่าหั่นแหม
บ่ได้
เออ
กินข้าวไปอ้าย
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วครับกินแล้ว
โอ
กินไฟตอนนี้ครับบ่แม่นหยังดอก
้ขึ้นไฟขึ้นต่อ
ว่าสิมาขอกินน้ำซะเด้
<laughs> พระเอกได้มาขอกินน้ำสร้างไฟ
ถูกถูก
พุ่นน่ะพี่น้องป๊าด
มื้อนี้เล่นแต่หกโมงครึ่งเด้เฮา
เรียนตั้งหกโมงครึ่งสอดแก่งจ้างปังตีสองหรือเปล่าวะ
ไปละเฮ็ดดีดี
อืม เออ เราว่าเป็นพระเอกได้เบิดเป็นพระเอกได้ว่าตะลองว่าตะล่ำเป็น พุ่นน่ะโต๊ะจีนขาวอากลาก
พี่ใดกว่าสิมีวาสนาสิฮึ
อะไร
นี่ละงวดวันที่หนึ่งนี่ละ
เจ้าสิถึกเลขบ่
หกล้าน
ป้า
เดี๋ยวจ้างเพชรลำเพลินเลย
ยืมจักแสนนะเด้อไปใส่หนี้ธกส
แต่ว่าข่อยสิเศร้าล่ำเดียวกันข่อยถือลอตเตอรี่
เอาเจ้าสิไปเฮ็ดหยังบัดนี้
ข่อยสิอยู่บ้านซื่อๆข่อยเมีย้
โอ <laughs>
ข่อยสินอน ข่อยสิ ปลูกผักปลูกหญ้าข่อยสิไป
เออ
จ้างผมไปปลูกนะครับ
เออนี่จ้างจ้าง
ไปเลย
<laughs>
ไม่ได้เป็นเรื่องยากหรอกเรื่องนั้นน่ะ
อืม
เนาะ
พุ่นน่ะ ป้าตัวแดดฮ้อนพี่น้องแดดฮ้อนอีหลียามมื้อแลงก็สิหนาว
จะว่าหกโมงครึ่งเขาเล่นนี่สิเสาแดดไป
เช้าแดดเพราะว่ามื้อเช้านี่มันสิเย็นหกโมงนี่ก็ยังสิร้อนอยู่
เฮ็ดจังได๋เฮาสิมีเงินเลี้ยงน้ำเพิ่นเนาะ
เฮ็ดจั่งใดน้อสิจะได้ถึกเลขสปอนเซอร์ไปผู้ละขวดต่อโชค
ฮะ
พระเอกต่อโชคนะ
จักบาทอุ้ยข่อย
เอา
ซื้อลอตเตอรี่ละ
<laughs>
มีแต่คน
ซื้อลอตเตอรี่กัน
นี่ให้ หนึ่งสองสามนี่ให้สามคนนี่ก็พอ
บ่ต้องเรียกสร้างจอพร้อม ไฟพร้อม
ตั้งจะมีหาคนครับ ให้คอยเลี้ยงเบิดวงซะ
จอมีห้าอันนี้สามแปดเอามาจะสิบไป
เอาเงินเจ้าเดิน
<laughs> นี่พี่น้อง เวทีเฮายิ่งใหญ่อลังการอีหลี
เจ้าคือเตี้ยแท้
จอ แอล อี ดี
เจ้าคือผู้น้อยแท้โอเวทีเฮาสูงเนาะตัวจริงเจ้าสูงอยู่
<laughs> เจ้าเป็นอาการแบบใด
ก็เป็นอาการโอเคอยู่ตอนนี้รู้สึกว่าพี่ๆก็
อืม สั่งไฟสั่งจอโอ้ยฮ้อนอีหลี
พอเห็นเรามาตั้งแต่ไลฟ์สดแต่โดนๆ
เพิ่นก็มานี่ประจำนี่ตลอดแม่นบ่ครับ ได้ไปวงอื่นบ่
ไปเอา
บ่ครับเวลาตวงนี้
แต่ว่าข่อยว่ากล่าวว่าหลวงพ่อเจ้าจักเทียเห็นแต่เขาเจ้าย่างกายไปไกลมา
โอ้ ก็เว้านี่เด้ก็สิเป็นหยัง
เริ่มเบ้าแล้วไป สิเริ่มเบ้าแล้ว
หม้องนี้ก็สิเปลี่ยนจากแม็กกี้แล้วก็สิติงติ๊งติงติงอยู่นี่ <laughs> ห้ามือสิเป็นมือกลองเออไฟเราขึ้นแล้วแล้วเหลือแต่ตรงอันนี้บ่เหลือแต่ข้างนี้บ่อ้าย
ขึ้นไปหยางสูงแท้
อืม
ไปครับ
เออเอา
ไปเอาไปอะไร
จับดีๆเด้อ
เสียวอยู่เด้
โอ้ขอยบ่กล้าขึ้นเด้อหัวใจข่อยวายข่อย
อีหลี
ข่อยกลัวความสูง
ขนาดเฮาเบิงยุงเสียเฮาก็ยังแบบ
ขนาดข่อยอยู่จั่งซี้ข่อยยังย้านเดะนี่
ถือว่าเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงสูงมากเลย
พู้นน่ะ เพิ่นเป็นคนทำงานเบื้องสูง แม่น
สู้ๆได้
เรียนจบสูงนี่จะเบิ่งเฮานี่ทำงานเบื้องต่ำเดะนี่ แม่น
พี่น้องคลิปนี้คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะนะครับพี่น้องพอแล้ว
เอาแล้วล่ะบ่
เดี๋ยวสิเว้ากันต่อกัน
แล้วล่ะบ่ เอาฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจครับผมนะครับ พบว่ากับมือแรงมาหลวดจัดจ้าพี่น้องซื้อบัตรกลุ่มปิด
เบ้าอัพคลิปก่อน
นะครับสามสามวันเหมาเหมา
ร้อยเก้าแปด
มามวนน้ำกันนะครับ เราอยู่ปาจีนสามวันเลย เอาพี่น้องพบปะกันครับ